พารัดก้า มาดู ปลานิลนะครับ พี่ปลานิล
แล้วจากค่ะ
แล้วบอกพี่ปาไปทำอะไรในนั้นครับ พี่ปาจมน้ำ พี่ปาไปทำอะไรอยู่ในนั้นน่ะทำไมไม่ออกมาอยู่ข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวรัดก้าจะช่วยนะครับ แต่รัดก้าก็ไม่รู้จะช่วยยังไงครับก็ดูก่อน อารัตว่ามันต้องมีทางเข้าอยู่แถวข้างใต้นี่แหละครับ อารัตก้ากลัวพี่ปาจมน้ำครับเนี่ยพี่ปาลงไปอยู่ในน้ำได้ยังไง นี่นะครับเป็นปลานิล ของมอเกษตร น่าจะกำลังหลับอยู่นะครับ โอ้รัดก้าเป็นห่วงพี่ปาครับ รัดก้าเดือดเนื้อร้อนใจพี่ปาจมน้ำอยู่ จะทำยังไง ถึงจะช่วยพี่ปาได้ นะครับ โอ้รัดเป็นกังวลเลยครับพี่ปาจมน้ำเอ๊ะหรือทางเข้ามันจะอยู่ข้างบน อารัดเห็นอะไรอยู่ข้างบน เอ๊ะ อารัดชักไม่แน่ใจ หรือต้องทำลายตู้ใบนี้ช่วยพี่ปาดีเนี่ย เอ๊ะนั่นอะไรปลานิล นี่คือป้อข้อมูลปลานิลพี่ปาอยู่ในน้ำนี่ พี่ปาไม่ได้อยู่บนบก อารัดก้าเข้าใจผิดไป ไปแล้วครับอารัดก้าก็จะกลับพี่ปาก็เพิ่งตื่น โอเคจบเพียงเท่านี้ครับอารัดก้าช่วยพี่ปานิล พี่ปานิลมาทักทายนะครับสวัสดีอารัดก้า พี่ปาก็บอกอารัดมาอยู่นอกตู้ทำไมเดี๋ยวตาย <laughs> ลงไปอยู่ในน้ำ <laughs> นั่นมันแมวน้ำมาอยู่ได้ยังไงข้างนอก <laughs> พี่ปาบอกถอยดีกว่าไอ้ตัวนี้ได้ข่าวมันกินปลาด้วย <laughs> อารัดบอกรัดก้าไม่กินปลาครับอารัดก้ากินอย่างอื่นพวกกวางพวกเนื้อวัวเนื้อสัตว์ รัดก้าไม่ชอบกินปลาพี่ปาปลอดภัยได้ นะครับพี่ปาครับไปแล้วนะครับ สวัสดีครับอารัดก้าโอ้แม่รัดก้าสุดสวยนะครับ